ณ เขตชนบทแห่งหนึ่ง ลุย ลูโอฮองซิง นายถูกจับกุมแล้ว อย่าขัดขืนจะดีกว่า ฮ่าฮ่าพวกคุณมาเร็วกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะไม่ขัดขืน เชิญจับฉันได้ตามต้องการเลย ลีโอฮองซิง คุณขับรถบรรทุกชนรถกู้ภัย ทำให้แพทย์หลายคนต้องเสียชีวิต แล้วคุณใส่ร้ายเย่อู่เทียน ใครกันที่เป็นคนสั่งให้คุณทำแบบนี้ ฮี่ฮี่แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นคำสั่งของเย่อู่เทียน ต้องขอขอบคุณเขานะ ฉันถึงสามารถฆ่าได้มากขนาดนี้ ฉันรู้ว่าฉันมันก็ไม่ต่างจากคนที่ได้ตายไปแล้ว แต่มันก็คุ้มค่ามากที่ได้ฆ่าหลายคนขนาดนั้น เร็วเข้ารีบพาฉันไปห้องขังสิ ฉันพร้อมแล้ว <laughs> ชีวิตนี้ฉันไม่มีอะไรต้องให้เสียอีกแล้ว พวกนายทุกคนรีบออกไปข้างนอก ไม่ว่าพวกนายจะได้ยินเสียงอะไร ห้ามเข้ามายุ่งเด็ดขาด ครับหัวหน้า พวกเขาเป็นแพทย์ เขาช่วยชีวิตคนนะไม่ถ้วน คนบริสุทธิ์พวกนั้น เขามีชีวิต เบื้องหลังของพวกเขาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ บางคนก็มีเด็กน้อยที่ต้องดูแล บางคนก็ต้องคอยเลี้ยงดูพ่อแม่ ครอบครัวของพวกเขาจะอยู่ได้ยังไง ไอ้ปีศาจ ฮ่าฮ่าเยี่ยมมาก รู้สึกดี รู้สึกดีมากจริงๆ กระทืบฉันให้มันมากกว่านี้สิ หลี่ซวง กรณีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง และจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เขานั้นโรคจิต คุณต้องจับตาดูให้ดี อย่าให้เขาฆ่าตัวตาย ครับ หลังจากวิเคราะห์แผนกพิสูจน์หลักฐานได้รับยืนยันแล้วว่าบุคคลที่ไปเปิดธนาคารไม่ใช่เย่อู่เทียน หากสามารถพิสูจน์ได้ว่าสภาพทางจิตใจของหลัวหงซิงมีปัญหา ความน่าเชื่อถือของเย่อู่เทียนจะเพิ่มขึ้น และข้อกังขาทั้งหมดจะสามารถถูกลบล้างได้อย่างง่ายดาย เสี่ยวเหมยขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณนะ การจับกุมมันไม่ได้ยากอะไรเลย หัวหน้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มีอะไรอยู่ในรถคันนั้น เขามีคนคุ้มกันเป็นขบวนรถเลย มันจะมีสักกี่คนกันที่สามารถนั่งรถระดับนั้นได้ ไอ้หนูขนาดตอนที่ผู้ว่ามา ยังไม่อลังการขนาดนี้เลย ขอถ่ายรูปและเอาไปให้เพื่อนฉันตัดต่อภาพฉันนั่งบนที่นั่งคนขับดีกว่า เย่อู่เทียนจะมีใครอีกนอกจากบิดาแห่งชิงเฉิน พวกคุณดูไม่เรียบร้อยเกินไปแล้ว วันนี้เป็นวันเปิดขายยาชิงเฉินเป็นวันแรก รถบรรทุกน่าจะเต็มไปด้วยเม็ดยานั่น มาเร็วเข้าพวกเราไปดูสำนักงานขายกัน ฉันจับหลัวหงซิงได้แล้ว ถ้าหากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ความสงสัยของนายจะหมดไปในไม่ช้า เธอจับฆาตกรได้แล้วงั้นเหรอ เธอทำได้เร็วมาก เด็กน้อยของฉัน เธอต้องทำงานหนักให้ฉันตอบแทนเธอด้วยการจูบ ระวังปากของนายด้วย อย่าลืมว่าฉันมีหน้าที่ ถ้าอย่างนั้นทำงานของคุณในฐานะผู้ได้รับการคุ้มครอง ตอนนี้ปากของฉันเจ็บเล็กน้อยและต้องการได้รับการจูบเพื่อรักษา ผู้พิทักษ์ควรปฏิบัติต่อบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองอย่างถูกต้องจริงไหม ใช่แน่นอนหลังการขายที่พบกับเฉิงเคอซิน เธอจะต้องอยู่ที่นั่น คุณสามารถถามฉันต่อหน้าเธอ แล้วฉันจะทำให้คุณอย่างแน่นอน เออ นั่นมัน ถ้าหากว่านายกล้าจริงๆ ทำไมนายไม่เรียกฉันว่าเด็กน้อยต่อหน้าเธอ แทนกัปตันฉาง ทำไมไม่ให้เธอรู้เลยล่ะว่าเราอยู่ด้วยกัน อ่า นั่น เป็นไปไม่ได้ ฉันจะคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ภายหลัง ฉันสามารถโน้มน้าวให้เธอกลายเป็นเมียน้อยของฉันได้ ไปตายซะคนบ้า เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับผมก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อน ตอนแรกผมว่าจะทำสองแหละ แต่ว่าอีกตอนหนึ่งมันสับยุ่งยากเกินผมปวดหัวนะครับ เดี๋ยวไปให้พรุ่งนี้ไม่งั้นก็รอวันเสาร์เลยนะครับผม ไปละ บาย